ยืนบนเก้าอี้
Up
นี่
up
สัน
นี่
up
สัน
มันลื่นค่ะ ฟ็อกซี่ นั่ง
Sit
เก่งมาก
เออเก่งมาก
นอน นอน
นอนนอน
หมุนหมุนหมุน
หมุนหมุน โอ้โหสวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ
ฝึกนานไหมคะสำหรับน้อง
ทานโทษดิฉันมาเป็นครูค่ะ ไม่ได้มาเป็นหมาค่ะ
หลังจากที่ดิฉันได้หมาตัวนี้มารู้เลยว่าเราสามารถฝึกสุนัขเองได้เปิดตัวผู้ช่วยพิธีกรมา
อืม
ไหน
ไลลา ไลลามาหามามีลูกไลลาโอ้เก่งมา
โอ้ ช่วยแม่ทำมาหากินนะลูกนะ
ก เก่งมา กไลลามาหามามีลูก
อืม
เอาจริงเหรอแต่ทำไมค่ะ
ไลลา ไลลามาหามามีลูกเอามาตรงนี้ก่อนมาตรงนี้ไลลา
อ้าวไหนบอกว่า
ดิฉัน ไม่เขาไม่ว่าง่ายมากไลลามานี่ลูก
อืม อ่ะ
ไลลาไลลา ไลลา
อ่ะ
เป็นไงเชื่อฟังเห็นไหมไม่มีที่ติเลยไลลามาหามามีลูก
ไลลามานี่
ไลลาไลลาอ๋อลาแล้วโอเค
ไลลา
มานี่มาลูกมามานี่มา
มาหามามีมาหามามี ฮะเอาได้ยิน
คุณค่ะอย่าว่าแต่ไลลาเลยคุณควรลาแล้วค่ะตอนนี้
เออ
คุณไม่ควรอยู่แล้วค่ะ
ไลลามานี่ก่อนมานี่ก่อน
ไลลามานี่
อืม
sit ไลลา sit ไลลาเฮ้
ซิด
นี่นี่อยู่นี่
เอ อเออ
sit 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 sit
ยังไงเนี่ย
ไลลา
แม่ไม่ได้ซิดธรรมดาแล้ว
อ่ะ
ซิดหายซิดหายซิดหายแล้วตอนเนี้ย
โอ้
sit ก่อน
ขนม
sit sit
เออ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ่ะ sit เดี๋ยวสิอย่าเสียงดังตกใจ โอ้ไอ้พวกนี้ก็เหมือนเชียร์มวยไลลามานี่ลูก
เงียบทุกคนต้องเงียบขอ
ไลลามานี่
ไลลา
ทุกคนเงียบกันค่ะเงียบ
ไลลามานี่ไลลามานี่
นี่อยู่นี่มันนั่นตูดจียอนลูกไม่เหมือนกัน
ไลลามานี่ตรงนี้
อ่ะตรงนี้ขนมอยู่นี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 ่อ่ะเดี๋ยวมามีให้ก่อนอ่ะ sit ก่อน sit
ซิด
นี่นี่กินคำหนึ่งก่อน sit
แอบมองแอบมอง
sit sit ไม่เอาลูกไม่เอา ไม่ตกใจ sit ไลลา sit
ซิด
ไลลา sit ให้มามิไลลา sit sit ไลลา sit
อ่า
ดีจ้า อ่ะชูชูชูอย่าเพิ่งดังดีจ้านี่นี่ไลลา ไลไลไลลาลูก ทำเถอะ ทำเถอะลูกกินขนม
คุณขาคุณขา
sit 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 ว่าอีกทีหนึ่งก็จะเข้าอย่างอื่นแล้วเร็ว sit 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 ลูก sit เดี๋ยวมามีให้อีกมีอีกเร็ว
อืม
เร็ว sit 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 ดีจ้า sit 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 sit
เขาใส่ผมกูแล้ว
Sit
หนูหน้าแม่หนูซิดกว่าหนูหน้าแม่หนูซิดกว่าหนูหน้าแม่หนูซิดกว่าหนูแล้วค่ะตอนนี้
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
ซิด
ลองครูคะครูเรียกน้องชาโคมาก่อนเลยค่ะ
ครับ
เดินไปช่วยดีกว่าค่ะไปเดิน
ครูแบงค์ มา
โอเคครับ
ไปรับเขาดีกว่าค่ะ
มาชาโคมา
ชาโค
ชาโค
ตะโค
มา โอเค เก่งมากโอเค
เอ้ย นั่งลงชาโคนั่ง
นั่งลง
อุ้ยนั่ง
อ่า
ก่อน
เก่ง
สั่ง
คอย
คอย
คอยลูกคอย
นี่คือชุดที่เขาใส่อยู่คือเท่มากเลยฮะขาดแต่ปืนพกเท่านั้นเอง
คอย
เอาไม่มีปืนค่ะหมาเขาไม่มีอาหารมาแล้วจ้าลูก
ค่ะอาหารมาแล้วอาหารมาแล้ว
อาหารจากหน้า
โอ้
อยู่ที่พ่อพ่อไป
ใจ
พ่อไป พ่อไปแม่ไม่ยุ่ง
อ่ะอ่ะอ่ะ
โอเคเดี๋ยวให้ครูติดอันนี้ก่อนโอเคขโมยแล้ว
อ่ะ โอเค เฮ้ย อ่ะ ชิด
สาย
ซิด
ชิด
จูง
ชิด
สายจูงโอเค
คอย
นั่งคอยเก่งมากลูกโอ้เยี่ยม
คอยลูกคอย
คอยคอย
ว้าว
เฮ้ย
ว้าว
เดซี่ come here เดซี่ come here
โอ้ยมีสไลเดอร์เลยเอ็นดูคุณครู
โอ้ยคนละ feel คนละแบบเลยเนาะ
น่ารักมาก ค่ะ
แป๊บนึง
โอ้
หนูอาหารเอาหางมาฟาดแม่ทำไมลูกหนูอยากเอาอะไรจากแม่หรือเปล่าคะช่วงนี้
จียอนค่อยๆรูปนะคะเดี๋ยวกลัวจะรูปเลยรูปวางรูป เก่งมากโอเคโอ้เก่งมาก
โอเค
น้องไม่เห็น
ใช่ใช่ไหมเก่ง
อ๋อ
เลย
พร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
เดซี่จับ
อุ้ย
จับ
โอ้ยน่ารัก ขาสั้นนี่หมายถึงเดซี่หรือจียอนฮะคุณครู
ครับครับกลับไปเลย
จียอน come on jump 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 jump
เอ้ ยดี
เก่งเหมือนหมาเลย
เย้ดีใจจังเล
เก่งมากเดซี่
ยชาโคมา
ได้ไหมชาโคได้ไหม
ชาโคจัม
ได้ครับ
ชาโคเอาลูกได้ด้วย
ได้เหรอ
ครับผมอ่ะมา up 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 up
เอ้
up up
ย
สูงสูงได้ครับ
ก็คือจะกินไส้กรอกอย่างเดียว
สูงได้
เหรอคะ
เลยอ่ะนะคะ
สูงไปแล้ว
นี่ครับผม
ประมาณนี้ได้ไหมคะ
นี่ up up
สูงอ้าวอ้าว
up โชว์มา
อุ้ยจริงเหรอ
อ่ะกราบกราบลูกอ่ะ
กราบกราบ
ชาโคยืนยืนกราบ
กรา
กราบคอยกราบกราบกราบคอย
บ อุ้ย
ตั้งนะโมสามจบ
ที่ไหว้ให้ดูครับ
อะไรนะคะ
ได้ค่ะ
ไหว้ให้ดูครับอึ๊บเอามาดีไอ้ยีไอ้ดี
คุณครูคะนี่เรียกว่าหวัดดีเหรอคะไม่ได้เรียกว่ากระโดดสเปะสปะ
มือ
แขน
อะไรเหรอ
สั้นครับมือ
สั้นไม่
คะครู
สั้นครับมือสั้น
ถึง
ขาเขา
อะไรนะคะ
แขนสั้นไม่ถึง
สั้น
อ๋อแขนสั้นไม่ถึงแต่จริงๆแล้วเขาจะสวัสดีอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
เดซี่นั่ง เดซี่ปัง เนี่ยความกวนดูครับ ปัง เอาใหม่
อู้ทุรนทุรายนะคะกว่าจะตายนะคะคุณครู
ใช่ครับ ปัง เนี่ย
เขากินนิ้วคุณครูแล้วนะกินปืนแล้วนะเดซี่กินปืน
อ๋อ
โอ้
เอาโชว์
คือมันเลือดทุกที่เลยล่ะเวทีของเรา
ค่ะ
ยืนตรงขา
อุ้ย
โอ้
คอย เก่งมา
โอ้เก่งมากรู้เลยว่าชาโคโอ้โหบลึ้มพึ่มเลยนะคะยืนแล้วนะคะ
ก เก่งมาก เดี๋ยวอันนี้อาหาร
โอเค
นั่งก่อน
มานี่มาอย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่ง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 มาแป๊บหนึ่ง
อ่า อ่า
ซี
นั่งลูกนั่ง
เดซี่
นั่งเก่งมาก
อุ้ย
เดซี่
เก่ง
เก่งพี่
นั่ง
มากเก่งมาก
จีเก่ง
เนี่ยถ้าเขายืน
อย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่ง
นั่ง
ก็อ่ะ
เดี๋ยวก่อนล็อกเดี๋ยวก่อนล็อกเดี๋ยวก่อนล็อกอู้อย่าตบพุงแม่
อ่ะ
<laughs>
อ่ะ
โอเค
นั่ง
เล็กมือ
ขอมือหน่อยเก่งมากเก่งมาก
เออเก่ง
ต่อไปหมอบ
นั่ง
เดซี่ up
แล้วยิงเลยต้องให้หมอบก่อนหมอบแล้วก็ยิงโอเคแล้วยิง
หมอบ ปั้ง
ไม่หลับแล้วแหละ
จะยากตรงท่าไอ้ยืนแล้วหมุนนะครับที่เขา
ยืนบนเก้าอี้
เดซี่ up up
พูดก็ไม่ชัดหมาเข้าใจหมาเข้าใจหมาเข้าใจได้ไงไม่รู้
เดซี่ up
เออ
เดซี่ up
อะไรแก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 อะไรอ่ะ
เดซี่ up
นี่
ขาสั้น
up มันลื่น
ขึ้นไม่ไหวขึ้นไม่ไหว
เดซี่ up เดซี่ up
เก่งมาก
คอย
คอย คอย
ครับพี่ชี้เลย
จุ๊บจุ๊บ
ชี้ให้เขาเห็นนิดนึง
จุ๊บจุ๊บ
นี่
ใช่ <laughs>
นั่ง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 
นั่งก่อนนั่งก่อน
นั่ง
เออ
คอย
คอยนะ คอยนะ
ยื่นหน้ามานิดนึงครับโอเค
คอยยังเดี๋ยวก่อนลุกมือเอาลงไปก่อน
โอเคครับโอเค
จุ๊บจุ๊บอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ครับจะค่อนข้างแบบรุนแรงนิดนึง
โอ้เป็นท่าที่ต้องฝึกจริงๆนะคะเท่มาก
โอ้ฝึกมาแล้ว
โอ้
Yeah,
โอ้ย
โอ้มันเป็นท่าที่ครูฝึกทุกคนต้องฝึกเอาไว้อวดนะ
รู้
เอาไว้โชว์ความสามารถของน้องแล้วน่ารักมากทีนี้ หมาลอดขาครูแล้วเชิญครูลอดขาหมาได้เลยค่ะ
อันนี้ยากไปหน่อยค่ะอันนี้ไม่
Kiss kiss kiss
เออ
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
คุณค
ไม่อยากไม่อยาก
รูไม่อาบน้ำมากี่เดือนแล้วคะเนี่ย
สงสัยไม่อยากให้หอม
ไม่อยากจุ๊บค่ะ
เฮ้ยลูก
ไม่อยากจุ๊บค่ะ
นะ
ไม่อยากจูบค่ะ
เอาล่ะน่ารักมากๆเลยนะคะน่าเอ็นดูมากๆเลยทั้งสองตัวเลยนะคะ